ลงเล่นในเวลาท้องถิ่นที่มาเลเซียก็คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับ อากาศ
ธนาสิทธิ์รอคืนที่สันติภาพเลงแล้วตักมาที่เสาแรกมันลึกไปหน่อยครับเข้ามือโดไซฮุย
ฟูลแบ็กจาก Air Force Central ครับ เปิดมาแล้วเปิดจังหวะเดียวแต่ว่าเปิดลึกนะครับ โดซีฮุยก็เลยคว้าติดมือได้
ลุยของชัยวัฒน์อาครับชัยวัฒน์ที่เสาแรกที่หลุดแล้วเอียงเอียงมาที่เสาสองโอ้โหหนึ่งศูนย์โดยณัฐวุฒิแล้วครับ
หกนาทีเท่านั้นครับทีมชาติไทยขึ้นนำเร็วครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับประเดิมประตูแรกของทัวร์นาเมนต์นี้ได้ แต่ว่าลูกนี้นี่ก็ต้อง ชมชัยวัฒน์บุราณเลยครับที่ใช้ความเร็วครับกระชากเข้าเขตโทษดื้อๆครับหนีโฮทานไตไปแล้วก็ใจกว้างด้วยนะครับ
คือดึงดึงได้หมดเลยนะครับตัวนี้ของชัยวัฒน์ถือว่ายอดเยี่ยมมาก
ใช่ครับ ดึงรอจังหวะด้วยครับรอให้ประตูออกครับแล้วหักข้อกลับมาโอ้โหเจอกันที่จุดนัดพบกับ ณัฐวุฒิสมบัติโยธาครับถวายพานให้เลยนะครับชัยวัฒน์บุราณมาถึงณัฐวุฒิ
ของหลังสองสามคนรวมทั้งผู้รักษาประตูที่ชัยวัฒน์ดึงมาได้หมดนี่ครับความสนใจไปอยู่ตรงที่ชัยวัฒน์หมดแล้วก็ปล่อยให้ณัฐวุฒิมารอตามสูตรสวยงามมากครับเราขึ้นนำถือว่าปลดล็อกได้เร็ว
เนี่ยครับชี้นิ้วไปหา คนแอสซิสต์อย่างชัยวัฒน์ด้วยนะครับสำหรับ ณัฐวุฒิครับ
สันติภาพ ไหลคืนมาธนสิทธิ์อาครับดูข้างในมีรอแล้วรอมาให้กับทางเจนลบโดนบล็อกซะก่อนแต่บอลแรกยาวไปนี่ครับมุมไปตีบแต่ก็ได้เตะมุมอยู่
หักข้อแล้วไปติด มักดุกเวียดอานก่อนนะครับ โอ้แต่ยังสอดประสานกันสวยนะครับเกมริมเส้นสองฝั่งของไทยครับเครื่องร้อนเร็ว
วัดมาที่สุริยา ไหลทะลุช่องโฉบมาของทางณัฐวุฒิให้ให้ที่เจนรบลัดซัดโอ้โห
โอ้โห
ชาววัดว่า
ถ้าเข้านี่จะเป็นการเคลื่อนที่ประสานงานกันที่สวยและลงตัวมากๆเลยนะครับขาดแต่จังหวะจบของชวัฒน์เท่านั้นเองแหละครับที่ กดลูกนี้แล้วโด่งข้ามคานไปเองนะครับเจนรบแล้วปล่อยสวยครับโอ้โหจากแถวจุดโทษเลยครับ ต่อเลาะกันจากริมเส้นเข้ากลางมาแล้วจังหวะยิงของชาววัดหวดโดนใต้บอลไปหน่อยครับบอลมันกระดอนขึ้นมาด้วย
เมื่อไม่ไล่เห็นให้ใกล้อามีวางวางให้ธนสิทธิ์โฉบดูดลูกนี้ว่าไม่ได้เหลือบนะครับโอ้ก็เลยได้แค่เตะมุมเท่านั้นถ้าเห็นประตูโฉบมาอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
แล้ว ดูดไม่ติดเท้าดีด้วยนะครับธนาสิทธิ์ เกี่ยวเนี่ยครับมันหลุดไปด้านหลังไปหน่อยครับไม่งั้นมีสิทธิ์แตะหลบประตูยิงได้เลย
คือให้ทิสุยากระชากเขาเสาแรกอ่ะครับแล้วหาหาตัวแถวสองให้มาที่ณัฐวุฒิแล้ว
อืม
ธนาสิทธิ์ว่า
จังหวะยิงบอลมันติดเท้าไปหน่อยครับติดเท้าหลัก โดนเร่งด้วยนะครับจวนตัวตวัดลูกนี้ก็เลย โดนไม่ดีครับธนาสิทธิ์ ณัฐวุฒิไหลไปให้เนี่ยนะครับไม่มีพื้นที่ในการสาวเท้ากดสักเท่าไหร่นะครับบอลเลยเหินออกไปแบบไม่ได้ลุ้น
ว่าสิ่งที่เราเน้นนอกจากผลการแข่งขันแล้วอ่ามาแล้วชัยวัฒน์ว่า ชัยวัฒน์มีมีหลุดหน่อยๆครับ จังหวะนี้ปะทะอันกับทางมาร์คดุกเวียดอาน ผู้สินเข้ามาถึงเร็วครับจังหวะที่ดูว่า ชัยวัฒน์
อืม
ไม่ดีที่ไม่โดนนะครับตัวเวียงถ้าโดนอาจจะเสียหายแล้วครับ
ลุกขึ้นมาแล้วมีอารมณ์ครับ
ดูว่าดูว่าตรงนี้ หาครับอีกสี่สิบห้านาที หาครับ สัญญาณมาณัฐวุฒิเลือกมาทางเสาสองมันลึก
โอ้ย
ชินภัทร จังหวะนี้ก็แต่ว่า ฟาวเองเจ็บเองด้วยนะครับจังหวะที่ถลำมาแล้วผิดผิดท่าไปหน่อยครับ ก็กลายมาเป็นหนุนทางโดซีฮุย
อื
อ๋อโดนเบียดมาโดยเดืองวันเฮาครับ
ม เจ็บทั้งคู่เลยครับบวกกันแบบนี้ครับ
อืม
โดนดันกลางอากาศนะครับก็เลย ยั้งตัวเองไม่ทันเลยครับชินภัทรลีออกครับต้องเจ็บไปด้วยเหมือนกันเช่นเดียวกับโดซีฮุยผู้รักษาประตู
สัญญาณมาอุทยานซินยิงเลยครับยิงแล้วโอ้โหตรงตัวว่ายังดีที่อภิรักษ์เนี่ยยืนตำแหน่งดีมีตัวหลบด้วยนะครับดีที่อภิรักษ์เนี่ยสมาธิไม่เสียครับว่า
เป็นครั้งแรกเลยที่ต้องเซฟนะครับในเกมนี้ครับอภิรักษ์วรวงศ์ โอ้โหฟรีคิกแบบ ปั่นอ้อมกำแพงอัดเข้ามาเลยนะครับของ หุยทันซิงครับ แต่อภิรักษ์ก็ตัดสินใจดีนะครับเอาตัวกันแล้วก็ ปล่อยให้ชินภัทรโขกทิ้ง
ด้วยซ้ายของชาวัตหรือว่าเหลือบข้างในเหลือบข้างหลังนะครับปั่นโค้งมาโค้งมาได้ขึ้นของปวีโอ้โห เอาครับ สองศูนย์ ตัวสำรองครับปวี
ลงมาเป็นทีเด็ดเลยครับปวีตันทเตมีครับ โอ้โห มาได้ประตูที่สองจากลูกตั้งเตะครับไทยโอ้แบบนี้นี่ก็ ลดความกดดันไปได้เยอะครับ
อืม
เทคได้สูงมากนะครับขึ้นเอาชนะฮุยทันซิงได้ครับ แล้วโขกกดลงพื้นครับโดซีฮุย มองตามไม่ทันเลยครับไม่ทัน พุ่งเซฟด้วยซ้ำครับ
ว่าทำได้เยี่ยมมากครับปวีนะเตมีจังหวะนี้
โอ้โห นี่ลงมาเล่นประมาณห้านาทีนะครับ
ครับ
อืม
อ่าครับแล้วก็จบเกมเป็นว่าทีมชาติไทยชุดเล็กของเราก็นำร่องไปก่อนครับ
ครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยเนชั่นส์คัพที่ประเทศมาเลเซียสำเร็จนะครับด้วยการเอาชนะเวียดนามไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับได้ประตูครึ่งเวลาละลูกนะครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาประตูแรกนาทีที่หกแล้วก็อีกลูกหนึ่งจากนักเตะจากสโมสรราชบุรีเหมือนกันครับปวีตันทเตมีตัวสำรองที่ลงมาโหม่งนาทีเจ็ดสิบสามนะครับก็เข้าไปรอชิงชนะเลิศในวันที่ห้ามิถุนายนครับซึ่งจะถ่ายทอดสดในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ครับแล้ววันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บริการดีฝากถอน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้องสโบเบ็ดคู่ ตัวแทนสโบเบ็ดประเทศไทย โทรเลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง ถึงสาม คู่